คนค้นคน
ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งโดยปกติช่วงนี้พี่คิดก็จะทำหน้าที่เป็น หัวหน้าทัวร์นะครับ พาลูกค้าที่มาใช้บริการไปพักแรมในป่าหนึ่งคืนนะครับ ไปนอนเพื่อสัมผัสธรรมชาตินะครับ
ผมตั้งชื่อว่าสวนผึ้งแคมปิ้งก็พานักท่องเที่ยวไปแคมปิ้งตามป่าตามเขาอะไรพวกนี้ก็มีรายได้สามเดือนสี่เดือนเนี่ยปลายปีเนี่ยจะเป็นการรวบรวมรายได้ทั้งหมดจากการจัดแคมปิ้ง เอาไว้ทำกิจกรรมป่าทำฝายปลูกป่าดับไฟ
แต่ว่าในปีนี้นะครับไฟป่ามาเร็วกว่าทุกปี ปกติจะมาช่วงหน้าแล้งหลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าปีนี้ปลายปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีไฟป่าแล้วนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้พอว่างจากที่ไม่มีลูกค้าหรือว่าไม่มีลูกทัวร์มาใช้บริการนะครับ พี่คิดก็จะต้องออกตระเวนไปหาหรือว่าไปสังเกตนะครับว่าจุดไหนที่มีไฟป่าครับ
นี่คือมันมีมีคนโทรมาแจ้งเราเหรอครับหรือว่า
ไม่ไม่ในเขตทางทางด้านเนี้ยแถวแถวตะนาวศรีไปเนี่ย มันเป็นป่าที่แบบไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรอยู่ก็เลยต้องอาศัยแบบตระเวนไป
คือไม่รู้แหละว่าจะเจอหรือไม่เจอ
ครับจะเจอหรือไม่เจอต้องไป
คือนี่เรามาวันนี้ประมาณวันที่เจ็ดแปดมกราหลังปีใหม่เอง
ใช่
จริงๆไฟป่ามาก่อนอีกฮะ
มาก่อนนั้นมาก่อนปีใหม่
ปีนี้
มาก่อนปีใหม่เป็นอาทิตย์อะ <coughs> ป่ามันแห้ง ผมไม่รู้ว่า ปรากฏการณ์เอลนิโญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันจะยาวนานเท่าไหร่
ครับ อันนี้เกี่ยวเลย
เกี่ยวโดยตรงเป๊ะเลย
นี่คือเราก็ตะเวน
ตะเวนครับก็คือใช้วิธีตะเวนไปเราขับรถไปแล้วก็มองตามยอดเขาเทือกเขาเนี่ยสังเกตง่ายๆมันก็จะมีควันกลุ่มควันขึ้นมา
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็จะเข้าไปดูแล้วประเมินสถานการณ์ว่าเราเข้าไปถึงไหมอันตรายไหม
จะมาคนเดียวแบบนี้ทุกครั้ง
ครับคนเดียว
ถ้าช่วงนี้ก็ทุกวัน
ก็ไม่เชิงทุกวันครับออกทุกวันก็ไม่ไหวมันงั้นน้ำมันรถ
ครับ เออ
<laughs> น้ำมันคนเพราะว่ารายได้จากทำทำทริปท่องเที่ยวในช่วง
หน้าหนาว
เทศกาลท่องเที่ยวเนี่ยหน้าหนาวเนี่ย
อ่า ครับ
ก็สะสมไว้ ก็เพียงพอที่จะทำเรื่องไฟป่า
ได้
ที่ที่เคยขึ้นไปหยอดอยู่ช่วงหน้าฝน
ไหม้หมดเลย อันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
ประมาณวันที่หนึ่งครับ
ครับ
วันที่หนึ่ง
อืม
คันนี้เบรกหน้ามันหาย
อืม
ออกไปไหนมาไหนไม่ได้
อืม
กว่าจะซ่อมเสร็จวันที่สองก็มาก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
คือระหว่างทางที่เรากำลังตระเวนเพื่อสังเกตว่าจุดไหนมีไฟป่าหรือเปล่านะครับก็ผ่านจุดที่พี่คิดเคย นำเมล็ด มะค่าโมงใช่ไหมฮะมามาปลูกไว้เมื่อสัก สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับถูกไฟป่าแล้วก็ เสียหายทั้งหมดเลย
ผมหยอดไปเป็นพันนะแล้วอัตราการรอดมันก็ ไม่ได้เยอะเลยประมาณสักสิบต้นได้มั้ง
คือปกติก็
ก็น้อยอยู่แล้วอัตรารอดก็น้อยอยู่แล้ว
ก็น้อยอยู่แล้ว อืม
ก็ยังมาดู ผมยังเก็บภาพเลยครับว่ามันโตขนาดนี้ พอมาเจอไฟก็นี่ก็หมดเลย เสียดาย เพราะกว่าจะเดินขึ้นไปถึง
ครับ
กว่าจะหาเม็ดมะค่ามากระเทาะ
ไปหมดเลย
ไม่เหลือ
มีจุดอื่นๆไหมครับที่ก็เสียหายแบบนี้
เหมือนกันจุดที่พาเด็กๆไปปลูก
ก็เสียหายครับ
ไม่หมด เหลือแต่ตอ สงสารคนที่เคยมาช่วยผม เขาเคยมาลงแรงช่วยผมปลูกป่า มาทำกิจกรรมร่วมกันเด็กๆก็มาเคยบอกเด็กๆว่า เดี๋ยว วันใดวันหนึ่งโตเอ่อผ่านมาทางนี้เห็นต้นไม้ที่เราปลูกโตเราคงดีใจเนาะ ได้จำได้จะจำได้หรือเปล่าแค่นั้นเองก็คือแต่ว่า ถ้าผ่านมาก็อย่าลืมแล้วกันว่าเราเคยปลูกป่าตรงนี้ไว้ แต่ผมรักษาไว้ไม่ได้ หัวใจสลายเลย ไม่รู้จะบอกเด็กๆยังไงเนาะ ชวนเขามาปลูกชวนเขามาทำแล้ว พอถึงเวลามันก็ไม่เหลือสิ่งที่เราทำไว้มาเร็วมากปีนี้ไฟป่า ไม่ทันจริงๆ ไม่กล้าบอกเขาไม่รู้จะบอกยังไงดี ก็ได้แต่บอกว่า ผมมาไม่ทัน ตัวเล็กตัวน้อยตายหมดเลย ไม่เหลือ ถ้าเกิดผมอายุสั้นๆอายุไม่ยืนนะได้ปลูกป่าแค่สองสามครั้งแล้วยังไหม้อยู่แบบนี้ มันเสียดายเวลา
นี่ มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปปลูกใหม่หรือว่าสภาพดินอะไรพวกนี้
ก็ต้องทำต่อ
ต้องทำต่อ
ฝนมาผมก็ไปต่อ จะทำต่อ ผมยังอยู่ผมยังไม่เป็นไรไปนี่ยังทำได้อีก
ไหนควันนะครับ
อืมปั่นนั่นแหละ
นี่ฮะ
อ่า ต้องเดินเท้าอย่างเดียวถ้าเดินตัดจากนี้ไปจะไกลขึ้นไหม เอ้ยมีอยู่ข้างบนกี่คน
ตอนนี้อยู่สี่คน
ดับเลยทำแนว
ดับด้วยทำแนวด้วยครับ
จุดตรงนี้นะฮะจะเห็นควัน
ไม่มีเนาะ
เราเราจะดูบริเวณนู้นนะครับ
เนี่ยลอยขึ้นมานี่นะฮะ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ยังมีไฟอยู่ข้างบนไหมครับ
มีมี
มีครับ
มี
ไปเลยครับ
ขึ้นไปได้ปะ
ไปพี่